อันนี้ตำข้าวโพดนะ แต่ได้กุ้งไอ้นี่มา กุ้งจืดอะกุ้งจืดทะเลมาโอ้ย
น่าจะเผ็ดนะใช่ไหม
เผ็ดสิพริกตั้งสิบห้าเม็ด
เออไป
เจ้าไม่เอาเหรอ
โอ้ดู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 
นี่ เอาก็ข้าวโพดเจ้าที่เจ้า
เออ
ก็ใส่ไอ้เม็ดมะม่วงไง
ก็ได้
เม็ดมะม่วงแล้วก็กุ้งจืด
อืม
กุ้งจืดแล้วก็
พรุ่งนี้เช้าต้มหัวปลาดิ
อะไรอีกนะ ไอ้นี่ไงปลาอะไรนะปลากรอบอะเยโน
อืม
อันนี้วุ้นเส้นวุ้นเส้นที่วันนั้นอะ
อืม
วันที่กินสุกี้อะ
อืม
อุ๊ยเยออสสู้ไหม
สู้ สู้
สู้เผ็ด
เยออสเขากินเก่งแล้วเผ็ดน่ะนี่
กินเก่งมาตั้งนานแล้วเผ็ดอ่ะ
อ๋อ
กินเป็น
ค่อยก็นึกว่าเจ้าอ่ะ
รอ
แบบชอบแบบรสผู้ดีผู้ดีละมุนละมุนอะไรอย่างงี้อืมอ่ะแล้วน้ำมอกล่ะ
หน่วยโทรศัพท์มาสิ
จะว่างมากินไหมน่ะ
อืม
เห็นแกทอดนะ เห็นแกกำลังทอด
อืมยิ่งกำลังทอดอะมาไม่ได้เลย
แต่ก็เรียกก่อนก็ได้
อืม
อืม
โอ้ยยายหนุ่งดูดิสีสันมันแบบ
แล้ว
ไอ้ยมะนาวอ่ะ
ค่อยไม่กินแล้วมันเผ็ด
<laughs> ใช่ใช่ก็คุยกับยายออสว่าสู้ไหม ถ้าสู้แล้วเราจะไปด้วยกันสิบห้าเมตรยายออสบอกว่าค่อยสู้นะ ค่อยสู้นะ เพราะว่าค่อยกินเผ็ดได้อะไรเงี้ย
เก่งว่ะ
จริงๆยายออสเขากินได้ เขาแบบอืม
ออสเขาแบบนี่ อะไรนะ
เก่งว่ะ
ชิว
เก่ง
นี่ทำไมไม่กินให้หมดเลย เนี่ยนี่ป้าอ้อย
ได้ทุกระบบ
ยกจานเลยค่ะ คลีนเลย อ่ะ
คิดดูอะ
นี่ หนูใส่กุ้งแห้งนะ
กินจนกินจนน้ำจิ้มกันหมดเป็นถ้วยๆอ่ะ
หนู
สะเดาอ่ะ
หนูใส่กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง กุ้งแห้งจืดอ่ะ จากนครศรีธรรมราชอ่ะ
อ๋อของนครเขาจืดอ่ะ
เขาบอกว่าถังหนึ่งหรือหรือกล่องหนึ่งอ่ะหมื่นสองอ่ะ มันเป็นสิบโลอ่ะ
อืม
วันนั้นยัง
แต่วันนั้นอ่ะ
วันนั้นยังเอากระอะไรนะ
ได้นาทีทอง
ลูดถ้วยเยออสเลย กินกันดุเดือด
เดี๋ยวที่ยังยังยังไม่ได้ตั้งหลัก เอาแป้งอยู่อยู่ในถุงย่ามแล้วไม่งั้นเดี๋ยวลืม
ต้องคิดนะ
ไม่ได้ป้าออสที่พูดย้ำอะไรอะกำลังจะบอกว่าแป้งยังไม่ไปเลย
ไม่ใช่ หนูอะเล่หนูเตือนเองว่าก่อนจะกินข้าวควรตักแป้งไว้ก่อน เพราะว่าถ้าอิ่มแล้วอ่ะจะไปเลยไง พอจะไปเลยกึ๊บก็ไม่ได้ตักไว้อะไรเงี้ย
น้ำเย็น
ดีไอ้จ๋ามีแขกมาไงเลยก็รีบไปวันนั้นน่ะ
นี่ น้ำเย็นกิน
วันที่เพื่อนไอ้จ๋า
อ๋อ วันที่วันที่อะไรนะ วันที่เราปอกกระเทียมเสร็จแล้วใช่ป่ะ ปอกกระเทียมเสร็จแล้วแล้วเราก็แล้วก็อ๋อเยออสก็ไปแล้วก็เลยลืม
ไอ้มอกตะหลวยตาม
เลยตาม ไม่มีข้าวเหนียวแล้วตาหลวย
ไอ้ตามมันมาแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ใช่ไหม
ที่เราไม่มีคนตาม
<laughs> จริงๆคุณคุณลุงนานอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ
ตะหลวยบอกไม่ได้มาตามเลย
พี่เมื่อนี่ชัว
ตะหลวยบอกไม่ได้มาตามเลย
มาดู
จะมากิน
วันนี้ไม่มี
ถั่วอย่างเดียวนี่แหละอ้าว
ตามมาแล้วไม่ใช่เหรอ
วันวันนี้ไม่มี
ไม่ตามแล้วเดินมาพูดก็อดไม่ได้
ไม่มีอะไรนะ วันนี้ไม่มีข้าวเหนียว
อันนี้ของยายนางใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่มันกลายพันธุ์คือคือมันไปเดินทางไปบ้านนึงเสร็จแล้วมันก็เดินทางกลับมาบ้านนี้
เออของก้อยนี่แหละ
ตัวก้อยนี่แหละ
<laughs> แต่ค่อยไม่รู้ว่ามันจะผิดศีลธรรมของการขายหรือเปล่าคือคือขายไปแล้ว
ไม่